สวัสดีครับ ผมชื่อเดดพูลวันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minefest ผมล้อเล่นเฮ้ยผมริวนะผมโอเคฮะสวัสดีครับผมผมริว จี เอช ยี่สิบแปด นะครับก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minefest เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราถ่ายไปก็หลาย part แล้วนะครับโอเค เอาล่ะวันนี้ผมจะมารีวิวชุดทั้งหมดนี่ครับผมนี่นะครับ เราสามารถกดเป็นสถานะพิเศษได้ผมแต่ว่ารู้สึกว่าเดดพูลนี่ไม่น่าจะมีนะนี่เป็นไงนี่ผมมีชุดมารีวิวทั้งหมดป้าบนะครับมีทั้งหมดอ่าหกเซตด้วยกันนะครับผมนะฮะมี Ant-Man แล้วก็มีกัปตันอเมริกา Black Canary ครับ <coughs> แล้วก็ Firestorm นะฮะแล้วก็ Atom Wrecking หวัดดีจ้า อันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับเขาก็ อ่า เดี๋ยวเสียงหายอีกแล้วเหรอ What the fuck นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันนะฮะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่แอดมินบอกว่าแจกเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบทูทุกวันนะครับผม แล้วก็มีแจกเงินเนี่ยเกือบทุกวันเลยนะฮะ แล้วก็อะไรอีกว่า อ่า เอาง่ายเซิร์ฟเวอร์นี้นี่แจกจัดหนักนะครับผมอุ้ยเหมือนเห็น The Flash ป่ะ ดูมันวิ่ง โอ้โห ดูมันดูมันวิ่งรอบเมืองแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราผมขอทำให้มันมีเสียงก่อนนะผมแป๊บนึง แต่ว่านี่เท่มากเว้ย เอาละเว้ยเสียงมาแล้วนะคุณผู้ชมเยี่ยมนะครับแล้วก็มีกระสุน Dragon Lore ฮะซึ่งเมื่อวานเนี่ยแอดมินให้ point ผมมารู้ว่าเท่าไหร่ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งแสนเอาเดี๋ยว เฉลยไวจังวะนะครับ เดี๋ยวนะ ได้อยู่ยิงได้อยู่วะโอเคอันนี้คือมันมีสิทธิพิเศษไว้ดูนะเวลาผมฟันนี่เนี่ยดูนะมันจะปิวเว้ยไอตัวนี้มันหนักจังวะเดี๋ยวนะ มันไม่ปิวนี่ไงปิวแล้วนะครับมันแบบว่าเวลาเราฟันมันปุ๊บมันจะทำให้ไอ้นี่มันบินได้นะเดี๋ยวดู บินนี่เอ้ยไม่ใช่โลกันเว้ยเดี๋ยวผมขอไปแกล้งคนก่อนฮะเดี๋ยวรอไอ้นี่ครับมันจะกระเด็นหรือเปล่าฮะ กระเด็นไหมกระเด็นดิเฮ้ย เราก็ต้องไปใกล้ๆมันฮะ ฟันนี่ไงกระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว <laughs> โดนละฟันกระเด็นแล้วฮะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนะเราสามารถกดคลิกซ้ายคลิกขวารวมรวมกันได้นะครับผมแล้วก็ เดดพูลก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับ status ของมันฮะ บวก damage ขึ้นมาด้วยให้ผมนะบวกเก้าสิบ damage นะครับป้องกันใช่ไหม reduction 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 นะครับ แล้วก็กระโดดสูงด้วยแล้วก็วิ่งไวนะครับผมแต่ว่าสู้ The Flash ไม่ได้นะเพราะว่า The Flash นี่แม่งโหดสัตว์รัสเซียจริงนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไป fight ดูครับ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้ามีคนยิงไล่หลังไล่ตามเราหลังเรามาครับจะตายเอาว่ะเดี๋ยว <laughs> จะตายเอานะคุณผู้ชมครับณจุดนี้อ่าไม่ไหวแล้วนะฮะอ้าวหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโหอะไรวะ มีแต่คนดักหน้า safe ไม่กล้าออกไปเลยเหรอ แม่เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปรีวิวที่อื่นแต่ว่าผมขอกลับไปเอายาแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปเอายาก่อน part นี้ซึ่งผมจะมารีวิวแค่ชุดฮีโร่เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนะไม่มีเล่นอย่างอื่นเลยฮะไม่ได้หาเงินหาเงินอะไรนะครับพี่ริวขอของหน่อยดิโอ้โหให้กระโดดแอดมินกระทืบดิบ้าเอ้ยนะฮะแหมโอเคแล้วก็มาเปิดเอาของกันครับโอ้โหปืนเยอะมากเอาดาก็รอมาก่อนครับนี่นะครับแล้วก็มีชุดนี้ด้วยครับ ว่าเราเราจะไม่เอามานะฮะมีบาลงบาเลตอะไรอย่างงี้นะครับนี่นะฮะ ปืน snipe ก็มีดาก็รอนี้ครับถือว่าโหดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวนะ ยาอยู่ไหนวะยา เจอเลยครับยาเอามาฮะปืบ ป้าบ ป้าบ เอามาให้หมดนะครับผมเพราะว่าพันนี้นี่เราต้องไปตะลุยเลยฮะเจอคนก็ฆ่าแม่งเลยนะครับ อย่าไปหยองอย่าไปหยองนะฮะ ฟืบนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นกัปตันอเมริกาดีไหมฮะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเราจะเดินทางไปไหนดีครับเราต้องแปลงร่างเป็นนี่ครับนี่นี่ดูนะดูนะ ฟืบ ฟืบ ไม่ติดไฟวะเดี๋ยวคือเราต้องถอดอันนึงก่อนฮะเดี๋ยวเราทำช่องให้ว่างหนึ่งช่องก่อนครับ ช่องไหนดีวะเดี๋ยวอันนี้แล้วกันนะฮะโอเค ปึ๊บอ่านะครับเป็นอย่างนี้ครับ สุดยอดเราสามารถบินได้ครับผมนะ กด ไอ ได้ไหมกด ไอ กดอะไรได้ไหมไม่ได้นะโอเคแล้วก็สามารถกดบินได้ดูดิงอพุ่งเป็นไฟนะสุดยอดเลยฮะสุดยอดไปเลยครับไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียวครับผมนะฮะนี่มันก็จะเป็นในเรื่องอะไรวะไอ้สี่สี่ทุกอย่างผมก็จำไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดไอ้นี่ทุกอันนั่งวะ กด J ขึ้นมาครับ waypoint จุดเกิด โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดทุกอันเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กด J เพื่อเราจะเปิดดูดูได้นะครับว่าเราอยากจะเราอยากจะไปไหนบ้างนะฮะก็สามารถกดเปิดกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปธนาคารนะเผื่อจะมีคนไปอยู่แถวนั้นบ้างนะฮะแล้วเราจะได้มายิงคนกันนะครับโอเค go to อ่าธนาคารอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เจอแล้วอะไรคันคานเจอแล้วไปก่อนละจ้าไปก่อนละจ้าหรือว่าเราไปโคเคนดีวะ อ่า อ่าธนาคารก่อนก็ได้ให้ผมนี่ครับจะบินอย่างงี้ฮะ เหมือนเจอคนบินมา เซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ฮีโร่เลยครับคุณผู้ชมครับณจุดๆนี้โหดมากเลยนะโหดสัตว์รัสเซียแน่นอนนะบินมาครับบินมาครับ มันบินช้าจัง บินช้าอยู่อย่างงี้ก็ไม่ได้เราต้องกด spacebar บวกกับเดินไปเรื่อยๆเดินเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะฮะมันก็จะบินมาเรื่อยๆครับผมคุณผู้ชมครับ เอาให้มันลงมาหน่อยพี่ริว ที เอช ยี่สิบแปดถ้าเกิดผมไม่ได้ตอบขออภัยด้วยนะฮะ โอเคครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมตอบคนตรงนี้ผมก็ต้องพิมพ์ตอบเรื่อยๆฮะเราจะมาเล่นกันก่อนนะครับอ่า หวัดดีจ้าธนาคารทั้งหลาย เดี๋ยวผมจะลองใช้อาอาวุธมีดฟันมันฮะแต่ว่าเราต้องแปลงร่างเป็นอันนี้ก่อนฮะเป็นเดดพูลอ้าวโดนยิงตาย what the fuck โอ้โหเลยวะ แม่ง โหทีเผลอเล่นทีเผลอนี่ว่าแม่งโห เล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ เราให้โอกาสใช่ไหมไม่นะครับโอเค อ่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่าไอ้สุดติ่งกระดิ่งแมวก่อนครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปธนาคารฮะไปเอาคืนก่อนมันอุตส่าห์ฆ่าเราเนี่ยฮะเดี๋ยวตายตรงนู้นใช่ไหมได้จัดไปฮะ โอเคไก่กามาได้อะไรอะไรเทพซ่าอะไรเทพซ่าไปนอนเนาะไปนอนไปนอนนะฮะ <laughs> ไปนอนซะนะครับมาใหม่ดิพี่จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับไปไปไป ไปเลยจัดไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอถึงธนาคารแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการในคนนี้กันนะฮะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เลยนะฮะเดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไงบินมาฮะคุณผู้ชม อีกร้อยกว่าเมตรครับเดี๋ยวเราต้องมองหามันก่อนฮะ อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า เจอเลยครับเจอแล้วฮะเจอแล้วครับเจอแล้ว อยู่ในนี้เหรอวะ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะฮะ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ไหนวะไหนวะร้องเพลงนี้กี่ร้อยรอบแล้วก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ไหนวะมาดิ อาคาซาเซโม อาคาซาเซโม ดังขนาดนั้นเชียวเหรออะไรวะคืออะไรดังขนาดนั้นคุณริวอยู่ไหนวะ คุณริวอยู่ไหนวะ ไหน <coughs> วะไหนวะ คนที่มันยิงเรามันยิงจากทางไหนวะผมไม่รู้เลย มันอาจจะดักเราก็ได้นะคุณผู้ชมครับแต่จุดๆนี้ เราก็จะบินอยู่ด้านบนครับแต่ว่าคนมันจะเห็นเรานะเพราะว่ามันมีไฟประกายพ่นนะครับโอเคเดี๋ยว ใครอยากตายมาได้นะฮะเดี๋ยว เหมือนล่อตีนเนาะเดี๋ยวเราจะมาแอบตรงนี้ดีไหมฮะ ยิงนั่นก่อนดีกว่า ปุ้ง โดนด้วยเว้ย ปุ้งไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้งโดนเอ้าไม่โดนนะ เฮ้ยนี่โดนแล้วครับปุ้ง แต่มาสนกันครับ อยู่ไหนวะ ไอ้นั่นอ่ะอ๋อเจอแล้ว เออ เออ เออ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 เอาสิเอาเอาตายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเวลาล้างแค้นคืนนะฮะโอ้ยปืนนี้มันแรงจริงๆเลยครับแอดแจกตังค์ เฮ้ยแอดจะมาแจกตังค์แล้วเหรอเดี๋ยวผมไปรับตังค์ก่อนหลอกครับผมตอนนี้ผมมีเงินเยอะแล้วนะฮะในอ่าอะไรวะ ในในเว็บนี้ผมมีเงินเป็นแสน point เลยนะฮะ <laughs> เออเหมือนจะรวยเหมือนเติมเงินเยอะนะแต่ว่าแอดมินให้นะครับโอเค อยากไปตามล่าคนจังฮะ เดี๋ยวผมขอแปลงร่างเป็นไอ้กัปตันอเมริกากันนะผมว่ามันมีอะไรดีบ้างนะฮะ อุ้ยใครใครยิงวะ ใครยิงผมวะ เฮ้ยใครมันยิงครับใครมันบังอาจยิงฮะ จากทางไหนผมก็ไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราแอบในบ้านนี้ก่อนก็ได้ ขอแอบในบ้านนี้หน่อยนะ ถ้าใครเอาระเบิดมาปาเรานี่จบเลยนะฮะ เดี๋ยวมองไม่เห็นด้วยนะครับ เราอยู่ไว้ทางนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ อะตอม กัปตันอเมริกาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า มีอะไรดีวะ เอามาดีครับมาดีครับเอามาดีครับมาดีครับมาดีครับมาดีมาดีมาดีโอ้โหเล่นที่เผยแล้ว อันนี้ทำอะไรได้บ้างวะเดี๋ยว กัปตันอเมริกา เดี๋ยวอ๋อโยนได้เหรอ อ๋อโยนได้นะคุณผู้ชมครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะแล้วก็กระโดดสูงนะครับอ๋อสุดยอดนะครับผมโอเคใช้ได้ โดดสูงโอเคเดี๋ยวเราปืนมาไว้นี่ครับปืนไว้นี่ยามไว้ตรงนี้อ่าใช้ได้ครับผมนะมาก็ปาใส่ปาใส่ปาใส่กด shift ก่อน กด shift ถึงจะปาได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ลอยนั่นมาก่อนมันเป็นไอรอนแมนมาแล้ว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  อ้าวตาย ตาย โอ้ my god โอ เอ็ม จี โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวชุดต่อดีกว่าครับอันนี้ก็กด shift ปืบได้นะฮะสุดยอด เอาอันนี้ออกครับเดี๋ยวนะอันนี้ใส่กันฟึบ ฟึบ ฟึบอ่า เปรียบกับพี่เป็นโกสไรเดอร์ขี่ chopper ชนเสาไฟฟ้า โอ้ไม่หายได้ผมตกมาตายเมื่อกี้เดี๋ยว เฮ้ยนะครับ เปิดอันนี้โยนไม่ได้นะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นกัปตันอเมริกาก็จะโยนไม่ได้นะฮะวันนี้ผมมารีวิวอ่า ลักษณะพิเศษของฮีโร่แต่ละตัวผมว่ามันมีอะไรดีเหมือนเอ๊ะอะไรดีบ้างนะครับผมโอเคฮะ อะไรเราก็นึกว่าแบบว่าตกจากที่สูงไม่ตายไงแต่จริงๆแม่งตกมานี่เละเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแม่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกลางอากาศให้ดูเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเอ้ยเดี๋ยวเราตายนี่หว่าลืมไปลืมไปไม่ได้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 เดี๋ยวตายนะครับ ถือนี่ไว้ครับ มาดีครับมาดีครับ มาดีครับคุณครับ สวัสดีจ้าคิตตี้คิตตี้สวัสดีเอ้ยเอ้ยมันด่ามันแรงจังวะ โอ้ my goodness เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาอันนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืม อ่าบินมานี่บินหลบได้บินหลบได้ยิงผมไม่โดนหรอกอืม เดี๋ยวเราจะเล็งมันไว้ฮะโอ้โอ้โหเล็งแม่งยิงยากมากครับ โอ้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 เออไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว reload ก่อนเว้ย มาคนธรรมดา versus ยอดมนุษย์นะฮะ บินมานี่ครับ อ่าบินมานี่บินมานี่หลบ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 เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออดบยาดบยาดบยาอ่าเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะบินไปลอยกันนะไปลอยลอยลอยก่อนขอลอยก่อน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 เออ อืมหลบหลบได้หลบได้เติมกระสุนครับ โอเคเดี๋ยวต้องฆ่ามันให้ได้เว้ยคุณผู้ชม ถ้าไม่ฆ่ามันนี่อยู่ไม่ได้เนี่ยไม่ตายไม่ตายทำไมไม่ตายเดี๋ยวจิตใจทำด้วยอะไรเออ เออ มันจิตใจมันทำด้วยอะไรวะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเอาค้าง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  เออมาเดมาเดมาเซมาเซ เออ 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 เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวจิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยเดี๋ยวนะทำด้วยอะไร เหตุใดทำไมไม่ตาย ทำไมไม่ตาย โ โอ เอ็ม จี นะครับโอ้โหยิงคนอื่นแม่งยังทีเดียวตายครับผมยิงไอ้นี่แม่งไม่ตายเว้ยคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอ่าไปลองกับใครดีอยากยิงคนอ่ะเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนโคเคนก็ได้นะครับก็บิลิวกากไง เดี๋ยวนะ หล่อหล่อจริงปะจ๊ะเออจริงปะจ๊ะหล่อหล่อจริงปะจ๊ะนะฮะโอเคเดี๋ยวนะเราไปที่อ่า ไม่บอกไม่บอกไม่บอกนะฮะโอเคไม่บอกเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่อืมไปไหนดีวะ ไปสถานีตำรวจไม่ไปอ่ะอย่าไปหาไปสวนกัญชาดีกว่านะครับโอเคเนี่ย เราไปสวนกัญชากันดีกว่าครับคุณผู้ชม โอเคฮะ เอาเลยครับผมคืออัศวินแห่งรัตติกาลเดี๋ยวไม่ใช่แบทแมนนะฮะโอเคนะครับโอเคเราไปต่อดีกว่าครับผมโหพี่ริวกากก็บอกไม่บอกบอกก็รู้ดีว่ากากนะฮะไปเรามาแปลงร่างเป็นอ่าอะไรวะจะพูดว่าอุลตร้าแมนก็ไม่ใช่นะเป็นกัปตันอเมริกาฮะ มามาลองกันเลยว่าจะแรงไม่แรงครับผมเราจะมาดูกันฮะว่า แต่อะไรวะแต่ละอย่างเนี่ยผมว่ามันจะโหดไม่โหดสำหรับชุดฮีโร่ฮะ ปาบไม่โดนมาเดี๋ยว เฮ้ยอืมเออไม่ตายไม่ตายว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนกากกระชาอึดมากอืมอืม มันไม่ตายว่ะคุณผู้ชมอืมอืม เออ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  เอ้ยเออไม่ตายวะ มึงไม่ตายวะ ตายตายไหมอืมไม่ตายเหรอโอ้โหจะโหดไปไหนโอ้โหดไปไหนเดี๋ยวมันไม่ตายคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวดิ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 เดี๋ยว ทำไมไม่ตายกูกัปตันอเมริกานะเฮ้ย จบโอ้โหกระสุนนี่ต้องเติมอีกโดดโดนลบโดนลบเออไม่โดนไม่โดนเออโดนแล้วโอ้ย what the fuck dude อืม โอเคฮะไปกันต่อดีกว่า ใบกัญชาสูบได้ไม่ได้เหรอวะโอเคไม่ได้นะครับ แปลงร่างเป็นอย่างอื่นดีกว่าเราจะแปลงร่างเป็นอะตอมนะฮะเฮียอะตอมอะตอม เยี่ยม เยี่ยมกู smooth dog นะฮะ เอาละ โอเคมันมีอะไรดีบ้างครับผมเรามาดูกันฮะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีเราก็ลองกด I กด U ได้เอ้ยอะตอมเหรอ yes เอาบินได้ด้วยเหรอเป็นตัวเล็กแล้วบินได้ด้วยโอ้สุดยอดเดี๋ยวเราจะบินไปธนาคารกันนะผม อ่าแบงค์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 บาทแบงค์บาทนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปที่ธนาคารกันฮะเฮ้ยตัวเล็กแล้วบินได้ด้วยโคตรเฟี้ยวเลยฮะ กด U เพื่อเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาครับนะครับแล้วก็กด I เป็นตัวตัวโตครับตัวโต ธนาคารครับแล้วก็บินมานี่ครับ มันจะเห็นหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะเห็นนะเพราะเราอเล็กอยู่ครับ มันไม่เห็นเรานะผมว่า ผมว่ามันไม่น่าจะเห็นเรานะครับ เห็นไหมวะ บินไปก่อนฮะโอเคบินไปที่อื่นก่อนครับ บินไปที่อื่น <laughs> โอเคนะครับเราก็แปลงร่างเป็นตัวธรรมดาครับเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้มาเต้ว่ะเฮ้ยมันแม่งนอนเลยดูดิไอ้ไอ้ยะ ไอ้ยะ <laughs> ยังปั่นนะครับผมเฮ้ยอะตอมแม่งโหดใช้ได้เลยเว้ยคุณผู้ชมครับเรามันต้องรอมันอัพก่อนฮะนะมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะเออเหมือนผมเลย <laughs> โอเคตอนนี้นี่โหดมากเลยนะฮะแหมเดี๋ยวผมเก็บ headshot headshot นะครับไอคนที่มันเป็นตำรวจนี่มันอึดมากเลยนะเว้ยเมื่อกี้ยิงมันไม่ตายสักทีเว้ย headshot man headshot man อืมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฆ่ามันอีกหนึ่งรอบเว้ยไปหลอยมันนะฮะ <coughs> นะครับพี่รีเจต <laughs> มีไมค์อีกแล้ว รีเจตอีกแล้ว what the fuck dude <coughs> โอเคผมเราจะไปดักฆ่าคนกันนะฮะ โดยการแบบว่ากินเกลียนนะครับผม แต่ว่าสุดไปก่อนครับคนไม่น่าจะเห็นเราครับโอเคโอเค แอบครับเราเป็นตัวเล็กกันดูดิ อ่าตายไปตายไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นั่นเดี๋ยวต้องเล็งมันก่อนครับ เดี๋ยวต้องยิงมันให้โดนครับมันไม่โดนนะเนี่ยมันไม่ตายสักทีอ่ะคือมันตายยากมากเว้ยคุณผู้ชม ดูนะ คือมันตายยากเอาง่ายนะ ผมว่าแม่งโคตรตายโคตรยากครับคุณผู้ชมครับ มันตายยากมากเลยเว้ยคุณผู้ชม อย่างนี้ไม่จะเห็นชื่อเราปะวะ เพราะว่ามันไม่น่าจะเห็นนะ เฮ้ยพลังงานหมดชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วพลังงานหมด Oh my goodness Oh my god Oh my god Oh my god yes ตื่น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 มันเก่งมากเลยว่าผมชอบมากเลยอะเวลาแบบว่าบินอย่างเงี้ยเป็นอยากเล่นเกมฮีโร่อยู่นะฮะเดี๋ยวเรารอเราไอเลือดไอ้นี่นี่เราเต็มก่อนครับอะไรวะค่า ability เนี่ยพูดมั่วๆเอานะฮะ แม่แบบนี้ครับ ยิงครับยิงครับ อืม มันเห็นเราแล้วนะครับ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับอ้าวทำได้ด้วยล่ะ Oh my god Oh my god <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดักคนตรงนี้ไหมอ่า The Flash The Flash ไว้เจอ The Flash ไว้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  <laughs> โอเคมามา The Flash เรามา fight กับ The Flash ดูนะฮะว่า The Flash นี่ โอ้มันวิ่งไวมากเลย The Flash ไว้ เฮ้ยยิง The Flash ให้ดูเดี๋ยวยิง The Flash ให้ดู The Flash ขอยิงหน่อยดิ The Flash The Flash ขอยิงหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดแล้ว The Flash โอ้โหดูมันวิ่งดิโอ้โหยังไวอ่ะเออ อ่ะเอาไม่โดนเอา The Flash นี้ยังโหดนะครับคุณผู้ชมครับ The Flash แม่งโหดมากเว้ย เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็น The Flash บ้างดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นตัวเล็กเลยฮะเดี๋ยวเราคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเราคอยดูนะคอยดูนะคอยดูนะ ปึ๊บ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 อ่านะครับ หมดแต่พิมพ์นะครับพิมพ์มาอยู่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 ครับ พิมพ์มาอยู่ครับเออพิมพ์มาอยู่ครับพิมพ์มาอยู่ครับพิมพ์มาอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราอยากล่อให้มันพิมพ์ว่ะเดี๋ยวเราต้องล่อให้มันพิมพ์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหามันก่อน หามันไม่เจอว่ะเดี๋ยว โอ้โหรู้สึกว่าเราตัวเล็กมากเลยนะฮะแอบในพงหญ้าครับ มันเห็นเราปะวะ ผมว่ามันไม่น่าจะเห็นนะโอเคเยี่ยม เอาละ ไอ้นี่ผมตัวเล็กกว่าหนึ่งบล็อกเองนะเว้ยสูงยังไม่ถึงครึ่งบล็อกเลยฮะ อยู่ไหนวะ โอเคเราเจริญเติบโตเลยครับ เราไปแบงค์ต่อดีกว่าฮะอ่าเดี๋ยวไปฆ่าคนในแบงค์ก่อนนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุดอื่นครับ Ant-Man นี่ก็จะเหมือนอันนี้เลยครับผมแค่มันบินไม่ได้นะฮะ Black Canary ด้วย Black Canary นี่ก็จะมีพลังแบบว่า ไว้ดันอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าความคิดนี้ผมน่าจะใช่นะฮะโอเคเราบินไปครับ ฟืบฟืบฟืบปืดปืดตืดตืดผมงงไอ้ตำรวจมันอึดมากเลยว่ะชุดมันก็ไม่ใส่ทำไมโหดจังวะ แม่ เกราะมันทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับอืมโอเคครับเราไปเลยฮะ ผมว่าเด็กเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ปั่นมากเลยนะแม่งฆ่าคนได้ทีหนึ่งนี่กากกากกากนะฮะผมแม่เออ ดูดิเทพซ่ามันไม่ตายวะคุณผู้ชมมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยจิตใจทำด้วยอะไรเฮ้ยอุตส่าห์ไปฆ่ามันยิงมันโอ้โหนะฮะเดี๋ยวเราไปฆ่ามันต่อดีกว่านะครับเฮ้ย <coughs> เฮ้ยไอ้เทพซ่าศูนย์จุดเก้านี่มันปากดีจังเลยวะเนี่ยฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฆ่ามันให้ได้เว้ยถ้าพานี้ฆ่ามันไม่ได้แล้วก็คงฆ่ามันไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเคเขาเป็นเทพทูแล้วต้องทำใจนะแต่ว่าผมนี่มีเป็นแสนเลยนะเว้ย point อ่ะเออ นี่ผมเติมไปเป็นแสนนะฮะ <coughs> อย่า อืม ผมไปธนาคารกับพี่อืมเอาละครับผมเราไปลุยต่อดีกว่านะครับยิงมันไม่ตายเราต้องยิงมันให้ตายได้เว้ย เออ เอออ่าไอ้ขาดแต่ละเว้ย <laughs> เอออ่าขำก่อนนะ <laughs> อ่า ยังปันเดี๋ยว ฆ่าได้แล้ว ยังปัน ปันจัดเนี่ยฆ่าไม่ได้ยังปันยังปันมีการเยอะยอย <laughs> ยังปันจัดเลยเนี่ยฮะโว้ เซิร์ฟเวอร์นี้ไอเราก็นึกว่ามันโหดยิงไม่ตายอะไรประมาณนี้ไงโอ้สุดท้ายก็ต้องยิงสองนัดถุยบ้าเอ้ยเราก็ไม่รู้เรื่องไงครับ แม่ <laughs> โอเคได้เวลาเปลี่ยนชุดเลยครับผมโอ้ยชุดนี้เกรียนไปเกรียนดีชอบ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  เอานี้มาแกล้งคนในใน spawn เดี๋ยวครับใน safe นี่มันมีพลังนี่เว้ยแล้วก็อันนี้คืออาวุธของมันนะครับผม ไปพลังไปพลังไปพลัง ไปพลังกระเด็นกระเด็นกระเด็น พลังครับผมสามารถทำให้มันกระเด็นได้ฮะนี่กระเด็นเลยครับกระเด็นแล้วงงดิงงดิปล่อยพลังไปด้วยอืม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 นี่เป็นไงพลังพลังนี่พลังพลังพลังอ่าปล่อยพลังด้วยนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราลองไปกดตรงนี้ดูฮะอ่า อะไรวะ กดไม่ใช่ดิแกล้งคน เอ็น พี ซี เดี๋ยวผมจะแกล้งให้ดูนะครับปึ๊บ เดี๋ยวนะปึ๊บเราสามารถกดได้รัวๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับยิงมาไปรัวๆครับรัวๆมาทำไมมาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา เฮ้ยเดี๋ยวไปก้างไปไปยิงไปยิงไอ้นั่นต่อดีกว่าแม่งเฟี้ยวมากเลยเว้ยคุณผู้ชมไอ้ตัวนี้อะตอมนี่โหดมากผมแนะนำให้ซื้อเลยนะผมก็สามารถมาเติมเงินกันได้นะฮะคุ้มๆครับสำหรับอันนี้นะครับ อะตอมมันไหนอีกวะอะตอม ชิบหายแล้ว อ๋ออะตอมอันนี้นะครับโอเค เราไปลุยกันต่อดีกว่าครับ กดอะไรนะอ๋อกดไอ้นี่บินได้เลยนี่หว่าโอเค เราไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปืนปืนนี้ยิงมันก่อนแล้วก็ตามด้วยปืนปืนนี้นะครับสุดยอดนะฮะผมโอเค เอาละ เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยนะเว้ยนะครับโอเค ในเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ คนนี้ก็ค่อนข้างจะโหดกันนะครับเพราะว่าปืนแต่ละปืนนี่อ่ามีหลายๆอย่างที่โหดมากมายเลยนะครับผมโอเคฮะ <coughs> เอาละเรามายิงกันเลยไอ้ต้องฆ่าไอ้ตำรวจให้ได้นี่ฆ่าตำรวจผมจะติดคุกเปล่าวะ นี่ผมฆ่าตำรวจผมจะติดคุกไหมเนี่ย จะบอกนะว่าติดไม่เอานะ เอ้ยจะจะจะเฮ้ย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  นี่นี่ยิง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 เฮ้ยนั่นมันยิงไม่ตายมันโหดจังวะมันมันเป็นซุปเปอร์เลยวะซุปเปอร์ตีนเป็ดอะไม่น่าใช่นะผมว่า โอเคเรากลายร่างแบบเดิมครับฟูฟูฟูตุ๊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 เราถ่ายรูปไปก่อนครับนี่ บินให้ดูงอดฟูดฟูดฟูดเท่มากครับคุณผู้ชมสุดยอดเลยฮะเอาล่ะเดี๋ยวเวลาฆ่ามันแล้ว สวัสดีพวก อ่าค่าได้ให้ห้าบาทค่าได้ให้ห้าบาท เออ อ้าวโอ้ my goodness เดี๋ยวปืนอะไรโหดจัดโอเคนะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มันมากๆครับผมสามารถมาลองเล่นกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีโจโจครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับไปละ bye จ้า